สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแกะกล่องงาน arttoy สัญชาติไทยนะครับ เป็นของค่าย Funny Model Club X กับคุณวัด เอส ดี Model นะครับ Tom and Tony อันนี้หน้ากล่องน้ำตาลนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ อ่า Funny Model Club นะครับ X กับคุณวัด เอส ดี Model นะครับ Tom and Tony รอบๆกล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็จะมีชื่อ Funny Model Club นะครับ ของผมได้เป็นตัวที่สิบนะครับ อ่า จาก สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ มาลองแกะกล่องดูกันครับ อันนี้เขาแพ็คมาหลายชั้นนะครับ อันนี้แกะออกมาดูแล้ว นี่ฮะ ก็แพ็คออกมาแน่นหนามาก ครับ ในกล่อง ก็หน้ากล่องก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็แถมถุงมือผ้ามาให้หนึ่ง คู่นะครับ <coughs> หน้ากล่องนะครับ เป็นสีเทา อ่า สีเทานะครับ แล้วก็ มีเขียน Tom and Tony นะครับ ก็ คนทำก็คือคนเดียวกับที่ทำลุงไม้ขี้โมโหนะครับ Angry Wood Doll นะฮะ อันนี้หน้ากล่องก็จะมีแค่นี้นะฮะ ข้างๆ รอบๆก็ไม่มีอะไร อ่า หน้ากล่องเป็นแบบสวมนะครับ ก็แกะออกมาก็ หนึ่งชั้นนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีใบเซอร์ให้นะครับ ตัวนี้ใบเซอร์ ก็ เป็น อ่า มีลายเซ็นนะครับ แล้วก็มี อ่า เขียนว่า อ่า ตัวที่เท่าไหร่นะครับ ในจำนวนนี้เท่าไหร่ มีกี่ตัวนะครับ ก็จะมีลายเซ็นของคุณวัดให้นะครับ วัด เอส ดี Model นะฮะ ก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นเกมกระดานนะครับ Tom and Tony นะครับ น่ารักทีเดียว ก็จะเป็นลุงข้างบ้านนะครับ แล้วก็ ชั้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโฟมนะครับ เราก็ดึงโฟมขึ้นมา ก็จะเป็นตัวโมเดลนะครับ ตัวนี้แพ็คออกมาค่อนข้างดีมากเลยแน่นหนามาก โมเดลของรอบนี้นะครับ ไม่มีการประกอบนะครับ ก็จะมาเป็นชิ้นเดียว ครับ แกะออกมานะครับ ก็ข้างในก็จะมีหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ ของข้างในนะครับ ก็ตัวนี้ตัวโมเดลนะครับ เขาก็ไม่ต้องประกอบนะครับ ก็เป็นเรซินหล่อมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลุง ลุงทอมหน้าตาคุ้นๆนะครับ ก็จะเป็นชิ้นเดียวมาเลย หล่อมาเป็นชิ้นเลยนะครับ ลงสีสวยงามนะครับ มาวางตรงนี้ก่อน ต้องระวังแตกนะครับ มันเป็นเรซิน อันนี้คือ โทนี่นะครับ หน้าตาคุ้นๆเหมือนคนที่เราคุ้นเคยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ขอวางนอนแล้วกัน แล้วก็ในกล่องก็จะมี เนยแข็งมาให้นะครับ เนยแข็ง ที่เป็นรูปเหมือนขวานไทยนะครับ ก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละ เอาง่ายๆ แล้วก็ อันนี้เป็น ตัวตัวหมากนะครับ ไว้เล่นกับ ตัวกระดานนะฮะ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็จะมีลูกเต๋าใสมาให้หนึ่งลูกนะครับ เต๋านะครับ เอาไว้ทอยเล่นเดินใน กระดานนะครับ ในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ นี่แค่นี้หมดแล้ว ครับ เรามาดูรายละเอียดลุง ลุง ตู่แอนโทนีกันนะครับ ก็ชัดๆนะครับ อันนี้ ก็ที่นิ้วก็มีโดนกาว อ่าโดนกับดักหนูนะครับ นี่หน้าตานะฮะชัดๆ ลงสีออกมาสวยงามมาก เป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยตันนะโป่งๆหน่อย ก็ระวังล้มแตกนะครับ ก็มีหนวดมาให้ข้างละสองเส้น เป็นเส้นเอ็นสีดำนะครับ ส่วนตัวหนูทอมนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเหมือนคนที่เราคุ้นเคยนะครับ คนที่เราไม่เห็นมาหลายปีมาก ทำออกมาหน้าตาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ริ้วรอย ทำเหมือนเลย แล้วก็มีเนย เนยอันนี้ก็สามารถให้ทอมถือได้นะครับ เอ้ยให้โทนี่ถือได้นะครับ พูดซับกันหมดแล้ว นี้ก็จะถือแล้วหน้าตาอย่างนี้ สำหรับตัว ตัวโทนี่นะครับ มันสามารถไปยืนบนหัวของทอมได้นะ เขาจะมีแม่เหล็ก แม่เหล็ก ฝังไว้ที่ขานะครับ แล้วก็ตรงหัวทอมเขาจะมี รอยไว้ให้ลงนะครับ ก็ ก็จะดูติดหน่อย ก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าแม่เหล็กมันไม่ค่อยแรงนะครับ ระวังไปโดนแล้วมันหลุดนะครับ ครับสำหรับการแกะกล่อง Tom and Tony นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ที่คุณวัด เอส ดี Model ทำร่วมกับ Funny Model Club นะครับ ตัวแรกก็ก็คือลุงไม้ขี้โมโหนะครับ หรือ Angry Wood Doll นะครับ ตัวทางนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ Tom and Tony และตัวที่สามนะครับ ที่เขาได้เปิดจองไปแล้วนะครับ ก็จะตามมาในอีกปีหน้านะครับ เป็น Winnie the Pooh นะฮะ สำหรับใครที่ชอบผลงานของคุณวัด เอส ดี Model นะครับ ก็ไปติดตามเขาได้นะครับที่เพจนี้ ครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแกะกล่องแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา